สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนลก็มีเหรียญสามเหรียญเป็นเหรียญชนิดสิบบาทรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก และเหรียญกาญจนาที่ระลึกวาระห้าสิบปีสามเหรียญนี้นะครับก็จะมาให้ข้อมูลท่านผู้ชม นักสะสมคนรุ่นใหม่ สามเหรียญนี้มีเหรียญที่หายากที่สุดแล้วก็มีเหรียญที่หาง่ายนะครับ ก็มาให้ข้อมูลท่านผู้ชมได้รับรู้ ก็ไปชมเลยนะครับ อันดับแรกก็จะให้ชมเหรียญที่หายากก่อนนะครับก็จะมาดูเหรียญกาญจนาก่อนนะครับ แบบไหนหายากนะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้รับข้อมูลไปพร้อมๆกันนะครับ เหรียญชนิดสิบบาทที่ระลึกวาระกาญจนาภิเษกนะครับ เป็นเหรียญที่หายากแบบไหนนะครับ ก็ไปชมกัน จับด้านหน้าตรงขึ้นนะครับ พระบรมรูปตรงขึ้นแบบนี้นะครับ ก็หมุนไปด้านหลัง ด้านหลังจะเอียงแบบนี้นะครับ หายากนะครับ เหรียญแบบนี้หายาก แต่ไม่ไม่ยากสุดนะครับ ไม่ใช่เหรียญที่หายากที่สุด แต่เป็นเหรียญที่หายากกว่าเหรียญสิบที่มีความผิดปกติเท่านั้นเองนะครับ เหรียญกาญจนาพระเศียรกับพระเศียรเอียงนะครับ พระเศียรเอียงแบบนี้ก็หายากนะครับ เอียงเกือบขวางนะครับ ต่อไปนะครับก็มาดูเหรียญที่หายากที่สุดนะครับ ก็คือเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็กนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญที่หายากที่สุด เป็นแบบไหนที่หายากที่สุดก็ไปดูด้านหลังนะครับ เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เหรียญนี้เหรียญแบบนี้หายากที่สุด ก็คือพระเศียร พระเศียรเอียง นะครับ พระเศียรเอียง จับ รูปวัดตรงขึ้นแล้วก็หมุน นะครับพระเศียรจะเอียงประมาณนี้ นะครับเอียงเกือบขวางนะครับ เหรียญแบบนี้หายากและก็หายากที่สุด นะครับ ทางช่องสมาคมชาแนลก็นำมาให้ข้อมูลท่านผู้ชม นักสะสมคนรุ่นใหม่ ได้รับข้อมูลกัน ต่อมานะครับ ก็เป็นเหรียญที่สาม เหรียญที่สามนะครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่หาง่าย ง่ายที่ว่าง่ายกว่าสองเหรียญที่ผ่านไปเมื่อสักครู่ นะครับ เหรียญนี้ หาง่ายกว่าสองเหรียญที่ผ่านไปเมื่อสักครู่ที่ให้ข้อมูลไปเมื่อสักครู่นะครับเป็นแบบไหนไปชม นะครับ เหรียญนี้ จะเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยติดอันดับ หนึ่งในสิบ มีความนิยม ในวงการนักสะสม นะครับติดลำดับที่หนึ่งต้นๆหนึ่งในสิบนะครับต้นๆนะครับ ก็หายากเช่นกันแต่ก็หาง่ายกว่า สองเหรียญ นะครับ หาง่ายกว่าเหรียญ พระเศียรเอียง ปีสามห้า นะครับหาง่ายกว่าพระเศียรเอียงปีสามห้า หาง่ายกว่าพระเศียรเอียงกาญจนา นะครับ เหรียญพระเศียรเอียงจะหาง่ายเอ้ยจะหายากกว่า เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี่ก็คือข้อมูลทางช่องสมาคมชาแนล นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ